ปัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งซัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวล้ำนั่นบ่ได้วะ
ขอขอขอ
เออ
ขอ
เอาเอา
สอง
เอา
สามเอา
ความมูเลย
จุงมาเห็นอย่างว่าตรงกลางเนี่ย
ว่า
เหาะตัว
ถึงบ่
ได้จักเสียกแล้ว
สองเลย เข่าตัวนี้
ลงแหงเด้อ ไปไหนเนาะ
น้ำตื้นตัวนี้ไหม
ห้อย
ไว้ไหมนะ
เห็นปลา
เราสับปลาบ่
ยังอยู่ยังอยู่
เอาเลย
เลิกกัน
ไป
ออกนี้เลย
โอ้ยมาทำไม
ออกนี้
นี่มึง
เขาเอาปลาขึ้นเลยนะ
เลิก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 
ขึ้นเลย
หนีกล้องมัน
เอาได้ให้ของปลาไม่ของเนาะ
เตะ
ปลา
ตัวที่สองปลาเข้า
ปลาเข้า
ปลาเสื้อปลา
ปลาเสียแล้ว
ปลาแซ่บปลาแซ่บเจ้
เข้าเข้าเชือกเส้นนี้ครับตัดขาดเลย
ขอไปให้ไงปลาเข้าไอ้พี่ขอไปให้ปลาเข้าดู
พี่โน่อุ้ม
ไอ้หนูอุ้มมัน
ไปไป
เอาเชือกอีก
เสียกเสียกไป
เอาเชือกยังไงไหม
เชือกไอ้เอียงกว่าถึงเอียงลำเนี่ย
นี่อย่าว่าผม
ว่ายขาดเด้อเสียกหน่อยๆผมเด้อปลาเข้า
เดี๋ยวเส้น
แม่งไงเฉยอ่ะ
ขายเด้
เดี๋ยวปลดออกจากได้ติ้งนี่ปลดออกจากแม่เฮียติ้งนี่ไหม
ยัดเข้าไปขวดไปเลยตัว
เออต้องห้อยทั้งนั้นนะมาห้อยทั้งนี้ว่าอะไรทั้งนี้มันขับงับหมดเลย
ข้างนี้พี่ดังที่โค้งถึง